จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยง เย็นจับใจมหาชน จากสมุนไพรแท้สิบชนิด ใหญ่สะใจขนาด สี่ร้อยมิลลิลิตร สิบบาทเท่านั้น
สดชื่น
สนับสนุนโดย หนึ่งร้อย plus เครื่องดื่มอัดลมสำหรับคนรักสุขภาพ เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ
หนึ่งร้อย plus ค่ะ เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ ขอบอกเลยว่าถ้าเหนื่อยแล้วเพลีย แต่ยังต้องลุยอีกเยอะดื่มเลย ช่วยได้จริงๆ สดชื่นขึ้นจริงมีถึงสองรสอร่อยให้เลือกนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นการคืนแร่ธาตุและเกลือแร่กลับคืนสู่ร่างกายแบบคาเฟอีนก็ไม่มีน้ำตาลน้อยแคลอรี่ต่ำกินแล้วดื่มแล้วไม่อ้วน สิ่งดีๆแบบนี้ด้วย หนึ่งร้อย plus นะคะ อร่อยคืนความซ่าสดชื่นเพราะชีวิตยังต้องไปต่อค่ะมาถึงตอนนี้เราเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ เพราะว่ามีของรางวัลรออยู่นะคะ กับเกม Photo Hunt จับผิดภาพนั่นเอง ไปดูภาพจากมิวสิกวิดีโอทาสมนต์คนดีของกุ้งสุธิราชอาสยามกันเลยค่ะ
เธอจะรู้ตัวไหม ละนอ ก่อไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา
บ้านเราอากาศหนาวมากเหมาะจริงๆเลยนะคุณผู้ชม เป็นผ้าห่มแบบมีฮูดไง เออคืออันเนี้ยอยู่บนหัวของเรา เราจะแปลงแปลงร่างได้เหมือนเป็นผึ้งน้อยๆน่ารักน่าเอ็นดู ใช่ผึ้งปะเนี่ยใช่ น่ารักน่าเอ็นดูเลยนะคะ ใครที่แบบคิดว่าเอ๊ะบ้านเราก็อากาศแบบหนาวมากเหมาะอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไว้ใส่ในห้องนอนก็ได้ อย่างน้อยห้องนอนในนอนในห้องแอร์มันเย็นๆเนี่ยก็จะรู้สึกอบอุ่นมากๆอ่ะน่ารักแบบนี้อยากได้ก็ส่งมาลุ้นกันเยอะๆละกันพิมพ์ เค หนึ่ง ถ้าเห็นว่าภาพต่างกันสองจุด หรือพิมพ์ เค สอง ไปเลยได้เห็นว่าต่างกันห้าจุดนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเห็นเท่าไหร่ก็ส่งมา เค หนึ่ง หรือ เค สอง ส่งมาที่ สี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ ลุ้นชิงผ้าห่มมีฮูดรูปผึ้งน้อยน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้นะคะและระหว่างนี้ค่ะคุณผู้ชมจัดงานเพลงของวิทย์ไฮเปอร์อาสยามมาฝากกันกับเพลงรังเกียจไปแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย หนึ่งร้อย plus เครื่องดื่มอัดลมสำหรับคนรักสุขภาพ เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ